สวัสดีครับ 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 สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะนะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับนะ อยู่กับหมูอ้วนพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับนะ ก็ประจำอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับ ก็มากันช่วงเย็นอากาศดีมากเลยอะ คืออากาศแบบ อากาศโคตรดี นะ อากาศเย็นสบายนะครับ แล้วก็เป็นช่วง ช่วงเย็นที่ประชุมเสร็จนะ เป็นช่วงเย็นที่ประชุมเสร็จแล้วก็ มาเดิน ไลฟ์สดนะครับ ให้กับ คุณลูกค้าให้ได้ดูกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น รถครอบครัว รถกระบะนะครับนะ ก็ เอามาให้เห็นกันแบบว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ เบื้องหลังรถของเพื่อนๆลูกค้านะฮะ รถเบื้องหลังของลูกค้ารถลูกค้าที่ ผลอนุมัติออกมาแล้วนะครับนะ ผลอนุมัติออกมาแล้ว ซื้อสดก็ดีนะครับนะ ก็เอามาให้เห็นกันว่าเออเขาแต่งกันยังไงเขารื้ออะไรกันบ้างนะครับ ก็เอามาให้เห็นกันแบบนี้ดีกว่านะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้หมูอ้วนอาจจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยมาไลฟ์สดให้ดูก่อนพรุ่งนี้อาจจะเดินต้องพรุ่งนี้ต้องเดินทางไม่ใช่อาจจะนะครับ ต้องเดินทางไป ชุมพรนะครับนะไป ไปส่งแม่นะครับนะ พาแม่ไปหายาย นะครับ แล้วก็ น่าจะกลับประมาณวันที่เก้า นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอามาอัปเดตให้ดูกันก่อนนะ วันนี้ก็ต้องบอกว่าวันนี้ อากาศมันชื้นๆ มันเปื่อยๆ มันยังไงไม่รู้ นะ อากาศมันก็เย็น มันก็ไม่ได้ร้อน มันก็ไม่ได้หนาวนะ แต่มัน อากาศมันทำให้เรารู้สึกแบบว่า อยากนั่ง อยากนั่งสบายๆ นั่งมองบรรยากาศ นะ นั่งกิน นั่งกินลมชมวิวอะไรอย่างนั้นนะนะเป็น เป็นไปในทางนั้นนะ ก็ แต่ก็เลยแบบ เฮ้ย ลุกขึ้นมาอัปเดตดีกว่านะครับ ลุกขึ้นมาอัปเดตดีกว่า มาอัปเดตให้กับ ลูกค้าได้ดูรถกันดีกว่านะครับ ก็เลย เปิดไลฟ์นี้ขึ้นมานะครับ นะ ไปะ
เออเดี๋ยวขอเขาเอาเข้ามาได้
เดินกันดีกว่านะครับ ด้านในก็นี่นี่ นะครับ ด้านในก็นี่ มี Stormtrak แต่งหน้า Raptor นะครับนะ มีเอเวอเรสต์ นี่ นะก็ช่วงเย็นละประชุมเสร็จก็ ประชุมเสร็จก็กลับบ้านกันหมดแล้วนะครับนะมีติดฟิล์มไม่เนี่ยวันดีครับ นะ เอเวอเรสต์ทำ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ wrap ครึ่งคันนะฮะ นะ นี่เอเวอเรสต์ Sport Pack ครับ เออผมว่ามันก็ ใช้ได้นะหล่อนะ นะ ชื่อ ภายในครับเป็น รถเป็นรุ่นที่ขายดีนะครับนะต้องบอกว่าเอเวอเรสต์เนี่ย เดือนธันวาเนี่ยเฉพาะเดือนธันวานะครับ เจ็ดสิบสามคัน นะเป็น เอเวอเรสต์สปอร์ตบวกแพ็คเนี่ยหน้าตาบวกแพ็คแบบเนี้ยนะครับบวกแพ็คไปเกือบสามสิบคันแล้วนะครับนะบวกแพ็คไปก็เกือบจะครึ่งหนึ่งแล้วนะครับนะเพราะมันขายไปเจ็ดสิบสามคันเนาะ อันเนี้ยก็ ตีไปสามสิบคันอ่ะสามสิบคันนะฮะ นะทำไมลูกค้าถึงเลือกซื้อรุ่นนี้เออนะผมก็เลย กำลังสงสัยเหมือนกันนะ บางทีเราแนะนำว่าเออ ชอบรุ่นไหนพี่ดูรุ่นไหนไว้เอเวอเรสต์เนี่ยนะครับก็จะมีหลายคนจะมาแบบ อ่าลูกค้าหลายคนจะบอกว่าเป็น Sport Sport Pack นะครับหมูต้องบอกว่ามันคุ้มนะ Sport Pack เนี่ยเพื่อนๆครับ อาภายในเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับตัวเครื่องยนต์อ่าเครื่องยนต์หก speed ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสว่าเฮ้ยต้องเป็นเครื่องยนต์สิบ speed bi-turbo เทอร์โบคู่นะครับถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องเครื่องยนต์เราซื้อรถเอาไปแทนรถเก๋งก็ได้อะนะครอบครัวจะเอาไปแทน รถเก๋งที่ใช้อยู่นะครับเอาไปรับส่งลูกเอาไป เข้าออฟฟิศไปคุยงานเนี่ยเครื่องยนต์หก speed เนี่ยผมบอกเลยกับ body รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งแบบนี้ผมว่าคุ้มนะกับราคาล้านห้านะครับหนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นบาทนะครับนะผมมองว่าคุ้มค่ามากๆเลยเพราะว่ามีทั้งระบบช่วยขับระบบขับเองเบรกเองแจ้งเตือนออกนอกเลนเวลาเราเผลอๆเล่นโทรศัพท์ตอบงานคุย โทรศัพท์อยู่อย่างเงี้ยนะครับนะเราเปิดระบบพวกนี้ไว้นะฮะเนี่ยเราเปิดระบบตรงเนี้ย นะครับเพียงแค่เพื่อนๆหรือลูกค้านะครับเปิดระบบตรงนี้ไว้นะ แต่ไม่ได้แนะนำนะว่าเอ้ยเปิดระบบพวกนี้แล้วเราจะปลอดภัยไม่ใช่นะครับแต่ก็คือเรามีระบบ safety บางคนคือต้องบอกว่าลูกค้าหมูอ้วนตอนนี้นะครับก็คือ ทำงานบนรถค่อนข้างเยอะโดยรวยโดยทั้งตัวหมูอ้วนด้วยนะครับนะตัวหมูอ้วนตัวหมูอ้วนเองก็ทำงานบนรถนะครับเวลาขับรถมาทำงานเนี่ยเดี๋ยวตอบแชทนะครับตอบ message นะครับคุยโทรศัพท์นะ แล้วคิดดูเพื่อนๆครับรถหมูอ้วนไม่ได้มีระบบแบบเนี้ยนะรถหมูอ้วนไม่ได้มีระบบแบบเนี้ยครับนะความปลอดภัยเป็นศูนย์นะเออผมใช้คำนี้เลยนะความปลอดภัยของหมูอ้วนเป็นศูนย์เลยนะครับนะหมูอ้วนจะตอบ จะตอบลูกค้าตอบเพื่อนๆเนี่ยนะครับก็ถ้าขับรถอยู่เนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ตอบนะครับนะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อรถ สมมุติว่าเราเลือกรุ่นนี้ละอ่ะมีระบบความปลอดภัยเนี่ยนะจากหนึ่งห้าสองสองเป็นหนึ่งห้าแปดศูนย์นะครับก็เพิ่มมา เพิ่มมา เพิ่มมาหกหมื่น หกหมื่นสองเอ้ยหกหมื่นแปด นะครับเพิ่มมาหกหมื่นแปดนะ เพื่อนๆสามารถขับรถใช้งานทำงานอยู่บนรถได้สบายเลยนะครับรวมไปถึงขับรถไปรับลูกได้ไปรับภรรยาไปรับแฟนไปกินข้าวได้คุณคุณลูกค้าครับผมบอกเลยว่าแล้วความปลอดภัยเนี่ย สิบรายการอัจฉริยะเลยนะครับ Everest Sport Pack นะเออ แล้วแต่งถามว่าเฮ้ยหมูว่าแล้วมันแต่งได้แต่งได้เหมือนรุ่นสิบ Speed ไหมแต่งได้เหมือนไทเทเนียมไหมแต่งได้เหมือน Wildtrak ไหมแต่งได้เหมือนกันนะครับเนี่ยอย่างคันนี้ wrap ครึ่งคัน wrap หลังคาดำ ชุดแต่งเป็นดำเงาใส่ข้อไฟไฟท้ายไฟเบรกเป็นเอเวอเรสต์เออเนี่ยแต่งได้เหลือใส่ล้อนะครับเหลือร้านล้อเข้ามาแต่งนะ อ่ะอ่ะเท่าไหร่ครับ ดูสิ อะไรนะพี่อ่ะอ่ะคืออะไรพี่ <laughs> นะครับ สวัสดีครับนะสวัสดีพี่นิยมนะครับบ้านพี่สิบสิบเอ็ดสิบสองโอ้โห สิบเอ็ดสิบสองโหพี่พี่นิยมเย็นนะนะเย็นมากนะขนาดที่นี่ ที่เกษตรเนี่ย สามสิบสองนะลมเย็นเจ็บเลยนะครับก็เป็นเป็นอากาศที่ค่อนข้างดีนะ อ่ะเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจพี่อ่าพี่หอมอุ่นนะครับอ่ะเท่าไหร่คืออะไรครับ อ่ะเท่าไหร่ อ่าพอดีว่าไม่เข้าใจนะพี่ขอขออภัยจริงๆนะครับนะ เนี่ยครับก็อย่างที่บอกครับเวลาเราจะซื้อรถเนี่ยเราดูเราดูที่อะไรนะ เราดูที่ ความต้องการนะเราดูที่ความชอบเราดูที่ฟังก์ชันนะครับแต่ตอนเนี้ยความคุ้มค่ามา มาเป็นอันดับหนึ่งนะหมูอ้วนมองอย่างนั้นนะแล้วพวกแนวการตกแต่งอย่างเงี้ยครับ แนวการตกแต่งเนี่ย ขึ้นอยู่กับความชอบครับ นะ แนวการตกแต่งขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะฮะเนี่ยแนวนี้นะครับทักทายยามเย็นครับบางดีนนะ นี่แรปเตอร์ติดไฟ pop-up ด้านหน้า นะติดสปอตไลท์ ติดของไปด้วยนะ นะครับ คือไฟไปเนี่ยราคาสูงนะแต่ผมบอกเลยว่าคุ้ม
เปิดไฟก่อนบ้างสตาร์ทรถก่อน
ต้องสตาร์ทรถก่อนเปล่า คันนี้ลูกค้าขับมาจากเชียงใหม่นะครับเอามาแต่งให้ที่เรามาให้พวกเราแต่งให้นะฮะ นี่ นะครับ ออกรถมาแล้วบอกเออ พี่เอามาแต่งที่เราแล้วกันนะครับนี่จัดมา โห โคตรจ้า นะแล้วส่วนอย่างที่บอกครับแนวการแต่งเนี่ยเนี่ย นะครับใครชอบแนวออฟโรดเราก็แต่งไปตามที่เราต้องการนะฮะนะ เนี่ยแนวการแต่งรถ นะครับ อ่ะไปดูแนวเอเวอเรสต์บ้างนะครับ นี่รถเซลล์ นะครับรถของพี่หนิงนะครับนะใครติดตามพี่หนุ่งหนิงอยู่นะครับเนี่ย อันนี้คือรถของพี่หนุ่งหนิงเลยนะครับนะเอเวอเรสต์แพลตินัมนะครับนะเอเวอเรสต์แพลตินัมใส่ชุดแต่งวิกเตอร์ใส่ล้อจากเกอร์เลนโซนะครับนะแล้วก็ยางเป็นโยโกฮาม่านะครับสองเจ็ดห้า ห้าสิบห้านะครับนะ fitment ก็โหลดตาม step เลยนะครับเป็นชุดโหลดตรงรุ่นด้วยนะต้องบอกว่ามันเป็นชุดโหลดตรงรุ่นเลยนะครับนะเป็นชุดโหลดของ Profender นะครับ เป็นงานไทยนะเป็นงานไทยที่ได้รับการยอมรับ มากตอนนี้นะครับนะ มีแทบทุกรุ่นแล้วนะครับนะ feeling การขับขี่ความนุ่มนวลนะครับ เนี่ยเอเวอเรสต์นะผมบอกเลยรถครอบครัวเนี่ยแต่งแค่นี้แต่งประมาณเนี้ยนะครับนะ เนี่ยนี่นะฮะนะ ยกสูง หน้าดุดันขึ้นนะคันนี้ใช่นะครับใช่เลยพี่บางดินนะถ้าถ้าเกิดยกสูงมันเพิ่มความหล่อมันเพิ่มความ อ่าการมองเห็นด้วยนะครับนะวิสัยทัศน์ในการขับขี่ด้วยนะครับอ่ะ เนี่ยอันนี้เอเวอเรสต์เทนล้านสามเนี่ยก็แนวแต่งก็แล้วแต่ชอบนะครับบางคนซื้อซื้อรถก็คืออย่างที่บอกครับเอเวอเรสต์มันมีตั้งแต่ล้านสามนะ แต่ล้านสามฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันภายในอาจจะไม่เท่ากับตัวรุ่นสปอร์ตหรือไทเทเนียมเนาะอันนี้มันเป็นอะไรที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับนะมันแตกต่างกันตั้งแต่ราคาละนะครับแต่เรื่องแนวการแต่งเนี่ยนะครับมันเป็นไลฟ์สไตล์ของลูกค้าเลยมันเป็นความชอบของลูกค้าเลยนะครับนะ พี่ดังพี่พี่พี่บางดินบอกว่าถ้ายกสูงน่าจะหล่อเนี่ยอ่ะ ถ้ายกสูงก็จะมีแนวนี้นะครับนะแรปเตอร์ยกสูงนะครับแรปเตอร์ยกสูงมีให้ตัวมีให้ดูไหมนี่ฮะนะอันนี้ลูกค้าก็เอากลับมาแก้ในเรื่องของจุด สติกเกอร์นะ เออลูกค้าเอากลับมาแก้ในเรื่องของสติกเกอร์นะครับรับรถไปแล้วแต่งไปแล้วนะฮะนะ เนี่ยเอามาแก้สติกเกอร์เราก็ขับกลับมาแก้ได้นะครับนะถ้าอยู่ใกล้นะครับนะเออเราก็ มีการ service ดูแลให้นะฮะ นี่นี่นี่ผมพามาดูคันนี้ สุลต่านจอดหลบอยู่ข้างใน นะครับ ทรงมาเฟียวัยรุ่นดูไบ นะครับเรียกอะไรก็ แล้วแต่นะครับนะ แต่มันออกเป็นทรงมาเฟียนะผมว่านะเนี่ยพอมอง นะครับมันจะดูเป็นทรงมาเฟียไหมนะโหลดเตี้ยล้อใหญ่ เบรกนะครับ ดูดิ ชุดแต่ง เอ เค ซี ล้อยางเบรกชุดโหลดนะครับ ชุดเซ็ตเขานะ Happy Meal เรียกเรียกง่ายๆเลยจากทรงมาเฟียนะครับเก็บ เก็บขอบสีดำหมดนะเออ มือป่งมือเปิดกระจกมองข้างนะครับทำเป็นสีดำทั้งหมดด้านหลังเติมไฟ ท้ายคาเยนนะครับนะไฟเบรกเป็นเอเวอเรสต์นะฮะ นี่ นี่นะครับหล่อนะผมบอกแล้วว่ารถเนี่ย ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับการแต่งรถอยู่ที่ความชอบนะครับนะ การแต่งรถอยู่ที่ความชอบหมูมันเป็นที่ปรึกษาแต่ละรุ่นมีฟังก์ชันในการแต่งที่ เหมือนกันการตกแต่งแต่งได้เหมือนกันทุกรุ่นแต่ฟังก์ชันภายในรถฟังก์ชันความปลอดภัย พี่ๆดูแบบไหนนะครับนะหมูอ้วนจะย้ำอยู่ย้ำประจำนะครับนะอยากแต่งแบบไหนอยากใช้รถแบบไหนอยากได้ความปลอดภัยแบบไหนอยากได้ safety แบบไหนนะครับนะราคาแต่ละรุ่น ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับนะเออ rate การผ่อน rate การผ่อนก็ไม่เท่ากันนะครับนะใครมี แคมเปญอ่ะอยากได้แคมเปญดอกเบี้ยศูนย์ก็ต้องไปดูรุ่นไหนไปดูรุ่น Wildtrak ก็ได้นะครับนะ Ranger Wildtrak ก็มีแคมเปญดอกเบี้ยศูนย์ Wildtrak มีทั้ง Wildtrak ขับสองแล้วก็ Wildtrak วี หก นะครับนะมีแคมเปญดอกเบี้ยศูนย์อยู่แล้วนะครับนะเออศูนย์แต่น่าจะเป็น ศูนย์จุดเก้าเก้า นะถ้าหมูอ้วนจำไม่ผิดนะครับนะ ส่วนพวก Everest Everest ก็จะเป็นศูนย์เป็น ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับนะมีรุ่นสปอร์ตนะครับมี สี่ประตูสปอร์ตที่จะเป็นดอกเบี้ยศูนย์เลยเออนะครับนะนี่คือหน้าตาทรงการการแต่งลงแต่งรถนะครับนะผมก็จะบอกอย่างนี้นะฮะนะแนวการแต่งล้อแม็กเลือกได้นะล้อแม็กเราอยากได้แบบไหนอยากได้สไตล์ไหนนะครับอยากได้ความปลอดภัยแบบไหนนะ นี่ก็รถที่แต่งกันจริงๆนะครับแต่งให้ลูกค้าเห็นกันจริงๆมาแต่งกันที่โชว์รูมจริงๆนะครับนะเราก็เดินพาดูกันเนี่ยนะครับ นะ ล้อยางเบรกล้อเลนโซ่นะครับนะยางโตโยนะครับนะใส่เบรก ยี่สิบ แซด เข้าไปทำสีเทานะ ทำสีเทาหยอดหมึกแดงเออเนี่ยนะฮะ เต็มซุ้มดีนะครับเต็มซุ้มแล้วก็ตัวเบรกก็เต็ม นะครับนะมันคือ fitment อ่ะการแต่งอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจนะแต่ผมก็จะบอกว่าถ้าแต่งให้ดูสวยอะครับ เขาจะแต่งประมาณนี้นะในการแต่งเนี่ยการแต่งให้ดูสวยนะครับนะผมจะแนะนำได้นะครับว่าเออเนี่ยพี่ อ่าลูกค้าเขาแต่งกันประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยอยู่กับรถแต่งอย่างเงี้ยนะ หมูเนี่ยอยู่กับรถเนี่ยอยู่แบบเนี้ยนะครับทุกวัน นะครับนะอยู่แบบเนี้ยทุกวันนะครับเห็นรถแต่งทุกวันนะครับนะได้สัมภาษณ์ได้พูดคุยกับลูกค้าทุกคนนะครับนะว่าเออพี่ทำไมพี่ชอบพี่ชอบแนวนี้พี่อยากแต่งแบบนี้นะครับนะบางคนเป็นการแต่งที่ทำให้ หมูอ้วนรู้สึกว่าเฮ้ยเออว่ะพี่แต่งแบบนี้ก็สวยนะมีนะครับนะบางทีเราเห็น เราแต่งกันจนเราแบบ เออแบบนี้ก็สวยนะแบบนี้มันดูธรรมดาไปแล้วแต่พอมาเปลี่ยนตรงนี้ปรับ ปรับเรื่องสีหน่อยนะปรับเรื่องสีนิดนึงเปลี่ยนลายหน่อยนึงเออหล่อนะครับเนี่ยอย่างแนวเนี้ยนะครับปกติจะเห็นเป็นบันไดไฟฟ้าที่เป็น เอ เอ็ม อ่าบันไดไฟฟ้าที่เป็น อาร์ จี บี ที่มันเป็นไฟวิ่งเนาะของ Hamer เนาะอันนี้เป็น Hamer เหมือนกันนะครับนะแต่เป็นบันไดไฟฟ้าที่จะสไลด์ลงมารับนะครับแล้วเวลาเก็บก็จะสไลด์ขึ้นนะเนี่ยอันนี้ก็ซ่อนบันไดนะครับนะเออนะครับ นะแต่ต้องบอกก่อนนะแต่งทรงนี้ส่วนใหญ่นะครับลูกค้าไม่ได้เอาไปลุยไหนหรอกนะครับลูกค้าก็เอาไว้ขับใช้งานสบายๆนะ แต่งรอนะครับแต่งรอนะเนี่ยอ่ะแนวสีเทา เอ็ม จี อ่ะหรือจะเป็นเทาแลมโบนะครับนะหรือจะเป็นเทาแลมโบแบบนี้นะครับล้อยางเบรกนะยาง เอ ที ยาง เอ ที หรือยาง all terrain นะครับนะยาง all terrain ก็เงียบๆนุ่มๆนะครับถ้าเป็นแบบคันนี้จะเป็นยาง อาร์ ที เนาะคันนี้จะเป็นยาง อาร์ ที เพื่อนๆครับเพื่อนๆกับเพื่อนๆน่าจะพอทราบอยู่ว่าเออถ้าเป็นยางตัวนี้ เสียงเป็นไงนะครับ อาร์ ที ต้องบอกก่อนว่า หลายคนถามว่าเฮ้ยเสียงดังไหมนะ ผมต้องบอกก่อนเสียงดังนะเสียงดังนะ จะไม่ถ้าไม่ดังเลยต้องเป็น เอ ที นะครับ อาร์ ที ยาง rough terrain นะครับแล้วก็ยาง mud terrain ยังไงก็ดังครับนะจะมียาง เอ ที กับยาง Highway Terrain นะ เนี่ยยางเดิมเนี่ยนะครับยางเดิมไม่ดังแน่นอนนะยางเดิมไม่ดังแน่นอนเพราะว่าตัวร่องเนี่ยนะครับตัวร่องของถ้ายางที่เงียบนะผมบอกงี้ถ้ายางที่เงียบเนี่ยร่องยางอะครับมันจะชิดเห็นไหม ร่องยางมันจะชิดครับเพื่อนๆนะ แค่นั้นเองคิดง่ายๆเลยนะครับนะถ้าอยากได้ล้อหรือช่วงล่างอ่าเวลาวิ่งอ่ะเวลาขับรถแล้วเงียบๆนะครับ มีมียาง เอช ที กับยาง เอ ที นะครับแต่ถ้าเป็น อาร์ ที หรือ เอ็ม ที ไม่ต้องห่วงครับนะเสียงดังนะมีเสียงเข้าห้องโดยสารแน่นอนแต่เป็นเสียงที่เรารับได้หรือเรารับไม่ได้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนะถ้าเราเป็นคนอ่อนไหวต่อเสียงมากๆนะครับ ถ้าเป็นคนอ่อนไหวต่อเสียงมากๆหมูอ้วนไม่แนะนำเลยนะถ้าเป็นคนอ่อนไหวต่อเสียงมากๆหมูอ้วนไม่แนะนำเลยนะครับนะอย่างอย่างหมูอ้วนเนี่ยนะครับนะโรคจิตนะครับนะเวลาได้ยินเพราะเรา เพราะว่าหมูอ้วนอ่ะต้องบอกงี้ หมูอ้วนขับรถเก่าใช่ไหมขับรถเตี้ยนะครับเป็นเป็น Civic นะ Civic เอฟ ดี นะพอรถมันเตี้ยปุ๊บ พอ จ้ำสะพานหน่อยอะไรนิดหน่อยนะฮะมันดังเข้ามาในรถเลยเราเนี่ยไม่ได้แล้วเราจะต้องหาแล้วเอ้ยมันดังอะไรมันดังอะไรนะครับนะแต่ถ้าเป็นรถใหม่ๆแบบนี้นะครับนะ เรื่องเสียงอะถ้าเกิดว่า ไม่ได้ดังจนเรารับไม่ได้นะครับนะ แนวการแต่งอะนะครับแนวการแต่งแบบไหนก็ได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดเป็น เอ็ม ที อะ เอ็ม ที เนี่ยคือดังที่สุดนะครับยาง เอ็ม ที มีตัวอย่างไหมต้องบอกว่าตอนนี้ ไม่ได้มีตัวอย่างยาง เอ็ม ที ให้ดูนะยาง mud terrain ไม่ได้มีตัวอย่างให้ดูนะครับมีตัวอย่างแค่ ตัวยาง เอ ที กับ เอช ที นะครับนะก็คือยาง All Terrain กับยาง Highway Terrain นะครับก็คือยางเดิมอะเอาง่ายๆ เอช ที อ่ะ เอช ที ส่วนใหญ่จะเป็นยางเดิมนะครับนะจะเป็นยางเดิมของ อ่าเขาเรียกแทบจะทุกแบรนด์เลยนะแทบจะทุกค่ายเลยนะครับเป็นยาง เอช ที ทั้งหมดนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะมาแต่งก็จะเป็นแต่งเป็นยาง เอ ที เนี่ยนี่ก็ เอ ที นะครับนู่นก็ เอ ที นะฮะ มีคันนี้ลูกค้า สายตกปลานะครับนะเขาก็ใส่ยางเดิมเปลี่ยนแม็กใส่ยางเดิมนะเพราะว่าแม็กเอเวอเรสต์มายี่สิบอยู่แล้วเพื่อนๆนะครับนะแม็กมาก็ยี่สิบอยู่แล้วนะวันนี้ก็ช่วงเย็นๆนะช่วงเย็นๆสบายๆนะครับเออ เนี่ย นะก็มาเล่าให้ฟังนะครับมาคู่พูดคุยเล่าสู่กันฟังเนาะว่า แต่ละแนวแต่ละแบบเนี่ยบางทีในการการเอามาพูดคุยนะครับนะก็มันต้องบอกว่าทุกอย่างมันมีสองด้านนะครับทุกอย่างมันมีสองด้านเนาะหมูก็จะมาพูดอธิบายให้ฟังนะครับนะในแนวการแต่งรถอย่างที่บอกถ้าชอบเนี่ย นะครับถ้าชอบเนี่ยเดี๋ยวผมจัดให้การแต่งรถเนี่ยต้องชอบนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบเนี่ยผมบอกเลยคุยยากนะครับนี่ นะนี่นี่นี่ ยกเจ็ดยกเจ็ด นะ ปะ นะครับแล้วก็ยังมีข้างในตรงนี้แต่ลานมันโล่งแล้วนะครับลานคือหลังปีใหม่อ่ะรถไม่ค่อยรถยังไม่ได้ลงนะครับไม่ใช่รถไม่ค่อยลงนะรถยังไม่ลงนะครับนะ รถยังไม่ลงนะแล้วถ้าถามว่าเฮ้ยรถปีสองพันยี่สิบห้ามายังยังนะเพื่อนๆนะครับอย่าไปหาถามนะ เออผมบอกไว้ก่อนเพราะว่ารถปีสองพันยี่สิบห้ายังไม่เริ่มผลิตนะครับนะก็จะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสี่ นะก็เป็นรถปีสองพันยี่สิบสี่นะครับนะยี่สิบสี่กลางปีบ้างยี่สิบสี่ต้นปีบ้างก็แล้วแต่รอบนะครับเออ ประมาณนี้นะครับนะใครสนใจออกรถ Ford นะครับหรือมีปัญหาเรื่องการออกรถ Ford ปรึกษาเรื่องการออกรถ Ford นะครับโทรหาหมูอ้วนได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม สอง สอง สี่ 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 ห้า เก้าครับหมูอ้วนพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ยินดีให้บริการ แล้วเจอกันบ๊ายบายปูนปูน